สวัสดีครับ พี่ท่อไก่ป่าครับ วันนี้พามาดู ฝูงไก่ ไก่ของผมนะครับ ทั้งหมดครับ กำลังมากินข้าวสารเลยครับ ครับ ทยอยมาครับ วันนี้ ตอนนี้ 5 โมงครับ 5 โมงครึ่ง วันที่ 14 ครับ เดือนมิถุนาครับ ช่วงนี้ไก่ไม่ขันแล้วครับ บ้านผมไก่ไม่ขันแล้ว นี่ ตัวนี้เป็น ลูกเจ้าสนครับ ไก่น้ำสองครับ ส่วนพวกตัวเล็กนี้เป็นไก่น้ำหนึ่งครับ ตัวนี้ก็น้ำหนึ่ง ไก่น้ำหนึ่งมีอยู่ 11 ตัวครับ แล้วก็ไก่น้ำสอง ไก่น้ำสองมีอยู่ กี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เจ็ด แปดตัวครับ ปีนี้เพาะได้เยอะครับ นี่ครับ ตีกับไก่บ้าน ตัวเมียมีไม่เยอะครับ ไก่สาวมีไม่เยอะ มีอยู่ประมาณหกเจ็ดตัวครับ ฝากติดตามนะครับ เดี๋ยวใกล้ๆ ฤดูหรือว่าโตกว่านี้ก็จะแบ่งครับ ทยอยแบ่งครับ กินหมดก็ทยอยไปหาที่ครับ หาที่พร้อมจะขึ้นนอนแล้วครับ ปีนี้ได้ลูกไก่สาแค่สองตัวครับ ยังไม่คึกเลยครับ หน้ายังหงอยๆ อยู่เลย หงอนยังเล็กอยู่เลยครับ อีกตัวไม่รู้ไปไหนครับ นี่ครับ ไก่น้ำสอง ขันแล้วครับ ตัวนี้ก็ขัน ตัวนี้ก็ขันครับ ส่วนสองตัวข้างบนนี้ นี่นะครับ สองตัวนี้ขันแล้วครับ เป็นไก่มีอายุกว่าตัวนี้ครับ น่าจะโตกว่า 1 เดือนครับ สองตัวนี้กับตัวนี้ชุดเดียวกันครับ แค่นี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวใกล้ๆ ฤดู เดี๋ยวผมจะแบ่งครับ เดี๋ยวผมจะทยอยแบ่งแล้ว แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ